สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์กับครูTeeนะครับ วันนี้ครูTeeจะสอนการ ทำโปรแกรมนำเสนอ นะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับ Microsoft Office PowerPoint เป็นโปรแกรมนำเสนอใช้ในการนำเสนอตนเองนะครับ ประวัติส่วนตัวนำเสนอประเมินต่างๆนะครับเรามาดูวิธีการ ทำงานกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไอคอนนะครับไอคอน ของ PowerPoint นะครับ ก็คือตัว P สีส้มๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดเข้าไปนะครับ ตัว P นะครับ เปิดเข้าไป หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ครับ การทำนำเสนอส่วนใหญ่แล้วเราจะนำเฉพาะหัวข้อสำคัญหลักๆนะครับ มาใส่ นะครับที่โปรแกรมนำเสนอ แล้วก็มีรูปภาพประกอบนะครับ ให้สวยงามนะครับ เนื้อหาก็จะอยู่ที่เรา เวลาเราอธิบาย นะครับ การประเมินต่างๆนั่นเองนะครับ เราจะใช้หัวข้อสำคัญมานำเสนอนะครับ อันนี้คือ นะครับพื้นที่ที่เราจะนำเสนอหรือกระดาษหน้ากระดาษที่เราจะนำเสนอนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือภาพนิ่งนะครับ เราสามารถสร้างได้หลายภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ หลักๆก็จะมีเมนูบาร์ตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Office Word นะครับ ก็จะมีหน้าแรกแทรกออกแบบการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวนำเสนอภาพนิ่งตรวจทานมุมมอง อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมาสอนการใช้งานเมนู ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ที่เราใช้งานบ่อยๆ มาดู ภาพนิ่งก่อนครับ เราสามารถสร้างภาพนิ่งได้หลายภาพนะครับ คลิกที่ว่างตรงนี้ครับ กดสร้างภาพนิ่งครับ คลิกขวาสร้างภาพนิ่งครับ คลิกขวาสร้างภาพนิ่ง เราสามารถสร้างได้หลาย หลายนะครับ เยอะแยะครับ เราจะสร้าง นำเสนอกี่สไลด์แล้วก็ สร้างได้ มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมสร้างไว้ 4 สไลด์ หรือนำเสนอ 4 ภาพนิ่งนะครับ ดูภาพนิ่งตรงนี้ครับ คลิกที่ภาพนิ่งที่ 1 นะครับ ภาพนิ่งตรงนี้เราสามารถออกแบบ พื้นหลังได้นะครับ โปรแกรมเขามีให้ครับ มาดูตรงคำว่าออกแบบครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีพื้นหลังที่เขามีแม่แบบให้แค่เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ พื้นหลังก็จะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนตามที่เราชี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะใช้อันไหนเราชี้แล้วเราก็คลิกครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าเราอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้อันนี้นะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้ก็จะเปลี่ยนทุกหน้าให้เป็นแบบตามที่เขากำหนดมาให้แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่า มันจะเหมือนกันคล้ายๆกันครับรูปแบบภาพนิ่งที่2ภาพนิ่ง3ภาพนิ่งที่4นะครับภาพนิ่งที่1นะครับตรงนี้อันนี้คือหน้าสไลด์หรือเราสามารถจะ นำรูปภาพนะครับฉากหลังอะไรต่างๆมาใส่ได้แทนนะ ที่ออกแบบตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับก็ต้องไปที่แทรกแล้วก็ไปที่รูปภาพนะครับ ตรงนี้เราสามารถนำภาพต่างๆนะครับ มาเป็นพื้นหลังได้นะครับ ถ้าเรามีภาพที่สวยๆ นะครับแทรกแบบนี้นะครับตัวอย่าง นี่ครับเห็นไหมครับตัวอย่างภาพ อันนี้ภาพที่ผม นำมาใช้นะครับ เห็นไหมครับ นี่อันนี้คือจะกลายเป็นพื้นหลังอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ สามารถแทรกได้เลยนะครับทีนี้ผมก็ใช้แบบที่เขาให้มานะครับ ต่อไป นะครับวิธีการทำ นะครับสไลด์โชว์นะครับเราสามารถคัดลอกข้อความจาก โปรแกรมต่างๆนะครับมาใส่ได้เลยรูปภาพต่างๆนะครับที่เราเก็บไว้ในเครื่องหรือในโปรแกรมต่างๆนะครับในโปรแกรม Word นะครับแต่ทีนี้ผมก็จะคัดลอก จากโปรแกรม Word มาใส่ นะครับในโปรแกรม PowerPoint นะครับหัวข้อที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็น เรื่อง 5G นะครับทีนี้ผมเตรียมข้อมูลไว้ละอยู่ในโปรแกรม Word นะครับ 5G นะครับ ผมก็ คลิกขวาคัดลอกนะครับ คุมแล้วคัดลอกผมก็จะมาที่ PowerPoint ครับ เสร็จแล้วหน้าแรกผมก็จะมาที่คำว่าแทรกครับ กล่องข้อความ คลิกที่กล่องข้อความครับเสร็จแล้ว แบบอักษรก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็เปลี่ยนเราจะเลือกแบบอักษรตรงไหนก็ที่มันสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกขนาดที่ขนาดอักษรครับข้างๆกันตรงนี้จะเป็นขนาดอักษร นะครับไซส์ใหญ่เราก็จะเลือกไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเรามา คลิกขวาครับวางครับ เห็นไหมครับวางตัวอักษร นี่ครับ อักษรมาแล้วครับ ตัวหนาครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับนี่ครับ มาแบบนี้ครับอันนี้ก็คือว่าใหญ่นะครับ ครับหัวข้อวันนี้ก็คือ 5G นะครับตัวนี้เลยหรือเราจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอารูปมาใส่นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ รูปมาใส่วางได้เลยครับ เห็นไหมครับเทคโนโลยี 5G เห็นไหมครับรูปมาใส่นะครับ พอรูปมาใส่แล้วนะครับ ให้คลิกที่รูปภาพแล้วเรามาที่รูปแบบครับเราสามารถเปลี่ยนขอบให้ รูปของเรานะครับให้มีขอบหรือว่าให้เป็นวงกลม ตามที่ออกแบบมาไว้นะครับแบบนี้ครับ ตัวอย่างนะครับน่าที่จะมันอาจจะน่าสนใจ มากขึ้นนะครับเวลาเรานำเสนอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ 5G คืออะไรนะครับ อันนี้คือหัวข้อที่ผมจะทำวันนี้นะครับ เราได้1หน้าแล้วครับ แล้วก็มาหน้า2ครับ เสร็จแล้วเราก็ นะครับ เราก็มา copy ข้อมูลครับ ว่าคัดลอกครับ ข้อมูลมาใส่นะครับ ว่า 5G คืออะไรนะครับ ก็วางครับ นี่ครับ วางเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้นะครับ นี่ครับ พิมพ์ลงไปก็ได้ครับ 5G นี่ครับ เราก็ใช้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจน นี่ครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำรูปภาพมาประกอบ นะครับ รูปภาพมาประกอบคัดลอกครับ แล้ววาง รูปภาพมาประกอบสไลด์เราได้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ได้2สไลด์แล้วครับ สไลด์ที่3ครับ แต่ทีนี้ผมก็จะไม่ทำ หมดนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูแค่4สไลด์นะครับ สไลด์ที่3ครับ ประโยชน์ของ 5G นะครับ ผมก็คัดลอกครับ เอาหัวข้อหลักๆมาใส่นะครับ วาง นะครับ ปรับให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นครับ เพื่อให้น่าสนใจครับ ปรับเปลี่ยนสี นะครับ เสร็จแล้วก็ก๊อปข้อมูลมาใส่ครับ นี่ครับ และอาจจะย่อข้อมูลก็ได้ให้เล็กลงนะครับ หรือจะเอาเต็มพื้นที่ก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ มันก็ได้เต็มพื้นที่นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถรูปภาพ ประกอบมาใส่ได้เลย นะครับ ที่มีอยู่นะครับ คลิกขวาที่รูปภาพคัดลอกนะครับ คลิกขวาแล้วก็ วางนะครับ วางรูปภาพก็คือรูปภาพตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็วางตรงนี้นะครับ ใช้รูปนี้ ครับ ย่อลงครับ ไปที่รูปแบบครับ ก็ไปจัด รูปภาพให้มันดูสวยงามครับ นี่นะครับ หน้า4ได้แล้วนะครับ ไปหน้าที่4นะครับ แล้วก็ไป นะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกเอาหัวข้อหลักมานะครับ คลิกขวาวางครับ คลิกออกแล้วเราก็มาปรับ ขนาดตัวอักษรนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงสีนะครับ เราจะใช้สีอะไรที่มันชัดเจนหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เนื้อหาเข้าไปนะครับ นี่ครับเนื้อหา สีเนื้อหาใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ นี่ครับ เจอครับใส่เดี๋ยวเนื้อหาแล้วนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็นำรูปมาใส่นะครับ คลิกขวาครับคัดลอก คลิกขวาก็วางครับก็คือรูปนั่นเองรูปภาพประกอบนะครับ มาใส่ให้ดูสวยงามครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ หน้า1หน้า2หน้า3หน้า4นี่นะครับ4หน้า เรื่อง 5G ที่ผมยกตัวอย่างนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการบันทึกครับ ไปที่แฟ้มครับ ไปที่คำว่าบันทึกเป็น แล้วก็บันทึก ชื่องานของเรานะครับ 5G นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับบันทึกเรียบร้อย นะครับต่อไปนะครับ ไปดูการเปลี่ยนบ้างครับ การเปลี่ยนหมายความว่า อันนี้เป็นการ เปลี่ยน ครับ อันนี้คือการเปลี่ยนฉากนะครับต่างๆนะครับเราจะเลือกแบบสุ่มก็ได้ครับก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับอันนี้คือเปลี่ยนฉากเวลาเราเล่นนำเสนอนะครับ ต่อไปครับภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวหมายความว่า รูปภาพนั่นเองนะครับให้เราคลิกที่รูปภาพ รูปภาพก็จะออกมาแบบลักษณะไหนนะครับ มันก็เราแล้วแต่เราจะเลือกนะครับแบบนี้นะครับตัวอย่าง คลิกแล้วคลิกแบบนี้ครับเห็นไหมครับดูตัวอย่าง คลิกแล้วก็คลิกที่รูปภาพครับ เห็นไหมครับเวลาเรานำเสนอแล้วรูปภาพก็จะเคลื่อนที่มาแบบนี้นะครับแล้วแต่เรา นี่ครับอันนี้คือตัวอย่างลูกเล่นนะครับของโปรแกรมนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วก็กดเซฟ นะครับเวลาเราทำงานไปแล้วเราก็ ทำไปได้สักนิดหน่อยแล้วก็กดเซฟบันทึกไว้ครับเผื่อคอมมีปัญหา นะครับมันก็จะได้ บันทึกงานให้เรานะครับ ต่อไปนะครับคือการนำเสนอภาพนิ่งครับ คลิกที่การนำเสนอภาพนิ่งนะครับแล้วเราไปคลิก แล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าตั้งแต่ต้นก็คือภาพแรกจนถึงภาพสุดท้ายนะครับ หรือจะเลือกจากภาพนิ่งปัจจุบันก็ได้ครับแล้วแต่เราอันนี้เราก็เลือกตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เราลองนำเสนอดูครับกดที่การนำเสนอภาพนิ่งแล้วกดตั้งแต่ต้นครับ มาแล้วครับเอาเราคลิกเพราะรูปก็จะวิ่งมา อันนี้หน้าที่1ครับแล้วก็ บอกว่า 5G คืออะไรแล้วก็อธิบายไปครับอันนี้เป็นการนำเสนอกดอีกทีครับ กดอีกทีรูปก็จะขึ้นมาครับเห็นไหมครับ นี่คือความหมายของ 5G คือเราก็อธิบายไปครับ หน้า4หน้า3นะครับขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับตามที่เรานำเสนอครับ กดหน้า4ครับ กดอีกทีรูปก็จะมาครับ อันนี้คือ4หน้าครบแล้วนะครับการนำเสนอแล้วกดพี่ก็ออกจบการทำงานครับแบบนี้ครับอันนี้คือการนำเสนอง่ายๆครับ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การนำเสนอเนี่ยเราสามารถนำรูปภาพมาใส่ได้หลายอย่างนะครับ เช่นเราแทรกนะครับ มันจะมี ภาพ นะครับ ให้เราใช้งานหลายอย่างนะครับ เช่นอัลบั้มก็ได้นะครับ หรือจะเป็นรูปร่างพื้นฐาน ก็เราสามารถ นำมาวาดเป็นใช้งานได้ครับ เห็นไหมครับ ร่างพื้นฐานนะครับ รูปร่าง หรือจะเป็นภาพตัดปะ ถ้าเรากดที่ภาพตัดปะ นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าภาพตัดปะด้านขวามือก็จะเข้ามา แล้วให้กดเมนูไปครับ เห็นไหมครับ ภาพตัดปะที่โปรแกรมเขามีให้เราสามารถนำมาใช้ได้ โดยการแค่เราคลิก1ครั้งภาพก็จะขึ้นมาครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ นะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนขอบเปลี่ยนอะไรให้เขาได้หมดนะครับ ภาพที่เราขึ้นมานะครับ อันนี้คือภาพตัดปะแทรกแล้วก็ภาพตัดปะนะครับ รูปร่าง นะครับ ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ การแทรกแผนภูมินะครับ หรือตาราง เรามาดูการแทรกตารางก่อนครับ คลิก สร้างภาพนิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เรามาดูการแทรกตาราง ตารางนี่แทรกง่ายครับ ก็คือเราสามารถ เลือกตารางได้นะครับ ตรงนี้ข้างบนก็เป็นคอลัมน์ เราจะใช้คอลัมน์หรือสดมหรือกี่สดมนะครับ 3 สดม 4 สดมครับ กี่แถวเขาจะบอกครับ คลิกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตารางก็จะออกมาให้เราใช้งาน เราสามารถพิมพ์ตามช่องได้เลยครับ ตารางนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วพอเรากดที่ตารางปุ๊บรูป ออกแบบจะออกมาครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีให้ตารางได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วเราเลือกแต่รูปแบบเราที่เราใช้งาน เราสามารถพิมพ์ตารางพิมพ์หัวข้อต่างๆเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องตาราง นะครับ เพิ่มจะอะไรได้หมดตรงนี้นะครับ ตาราง นะครับ เรื่องอันนี้คือตารางต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือแผนภูมิครับ นะครับ ให้เรากดคำว่าแทรก ทีนี้เราจะนำเสนอแผนภูมินะครับ ต้องไปที่เมนูแทรกนะครับ ไปที่แผนภูมิ กดที่แผนภูมิครับ เราจะใช้แผนภูมิแบบไหนเลือกเอานะครับ แผนภูมิให้เราใช้งานเยอะครับ แผนภูมิวงกลมก็มีนะครับ แผนภูมิแท่งธรรมดาก็มี นะครับ เป็นคอลัมน์เป็นเส้นเป็นวงกลมได้หมดครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ผมลอง แผนภูมิแท่งธรรมดานะกดตกลงครับ พอ เราแทรกแผนภูมิปั๊บนะครับ โปรแกรมก็จะลิงก์เข้าไปใน Microsoft Excel เลยนะครับนะครับที่มากับ Office อยู่แล้วนะครับ ก็คือลิงก์หากันระหว่าง PowerPoint นำเสนอไปหา Microsoft Office Excel ก็จะมีข้อมูลให้นะเห็นไหมครับเขามีช่องตารางให้ครับ ตอนนี้ข้อมูลเรามีอยู่ 1 2 3 ชุดสังเกตว่า แผนภูมิแท่งเราจะมีอยู่ 3 แท่งเห็นไหมครับ แสดงว่าแท่งเราอยู่ข้างบนครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ แท่งข้อมูลนะครับ ประเภทข้อมูลก็จะมีอยู่ 4 ชุด 1 2 3 4 นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ครับ โดยเอาเมาส์ไป ชี้ที่มุม นะครับ มุมเขาจะบอกนะครับเมื่อต้องการปรับขนาดให้ เมื่อต้องการปรับขนาดช่วงข้อมูลแผนภูมิให้ลากมุม ขวาด้านล่างของช่วงนะครับของช่วง ลงมานะครับถ้าเราต้องการ 5 แล้วก็กดตรงนี้ครับ นะครับ5นะครับ ใส่ ข้อมูลเข้าไปครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แท่งข้อมูลเขาจะขึ้นมาครับ ว่ามี 5 ข้อมูลว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ใส่ลงไปครับ ตรงนี้ก็ชุดข้อมูล ตรงนี้นะครับว่าเช่น เปรียบเทียบข้อมูลจำนวนนักเรียน ในแต่ละปีนะครับ แบบนี้นะครับ ในแต่ละปีนะครับ ว่ามี นักเรียนอะไรบ้าง เช่น ข้อมูลที่ 1 นี่เป็นม.1 นะครับม.2 ม.3 นะครับจำนวนนักเรียน นะครับ ผมก็จะใส่ตัวอย่างดูนะครับ นะครับ ผมจะใส่ข้อมูลดูนะครับ ใส่ข้อมูลดูนะครับ นะครับ ประเภทข้อ 1 ก็ปี 2560 นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ได้แล้วใช่ไหมครับ ได้แล้วเราปิดครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่า เห็นไหมครับเมื่อเรา ใส่แผนภูมิแล้วนะครับ ก็จะลิงก์เข้ามาตรงนี้หน้า PowerPoint นะครับ เห็นไหมครับ สีส้มม.1 สี นะครับม่วงๆในม.2 ครับ สีออก น้ำตาลน้ำตาลแดงๆตรงนี้ม.3 เห็นไหมครับ ช่วงข้อมูลก็จะเป็นแบบนี้ว่าจำนวนข้อมูลมีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ในแต่ละปีแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการทำแผนภูมิใน สไลด์โชว์หรือว่า PowerPoint นั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกไว้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่าง ในการทำนำเสนอนะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด ติดตาม Subscribe ให้ ช่องห้องเรียนคอมพิวเตอร์กับครูTeeด้วยนะครับ